ใครเลยจะไปรู้ผู้ชมว่า Ford Ranger MS-RT กระบะเลสซิ่งที่มีข่าวจากโลกออนไลน์มาก่อนหน้านี้ จะเปิดราคาอย่างเป็นทางการในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,749,000 บาทนะครับ การตกแต่งสไตล์ racing แล้วก็ออปชั่นต่างๆเนี่ยจัดเต็มเลยผมเรียกได้ว่าเป็นตัวเตี้ยตัวจบได้เลยนะตอนนี้นะ ใครที่กำลังเล็งกระบะนะฮะแล้วก็เป็นตัวสมรรถนะสูงเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะว่าภายนอกภายในการตกแต่งต่างๆ สเปคต่างๆ เป็นยังไง ก่อนไปดูคันจริงกันที่งาน Motor Expo 2024 นี้นั่นเองนะ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งพิเศษของ Ford Ranger MS-RT กันดีกว่า การตกแต่งรอบคันภายนอกเนี่ยก็แน่นอนแหละนะครับเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยก็จะมาพร้อมการตกแต่งที่แตกต่างจาก Ranger รุ่นอื่นๆนะครับตัวถังเนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากกีฬามอเตอร์สปอร์ตเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดกระจังหน้ากันชนหน้านะครับที่ดีไซน์มาเป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งสีดำด้านเนื้ออันนี้เท่มากๆเลย ไฟหน้าก็เป็น LED เต็มระบบ แล้วก็ Daytime Running Light เนี่ยเป็นทรง C shape ลิ้นด้านหน้าเนี่ยติดตั้งมาให้จากโรงงานแบบนี้เลย ซุ้มล้อด้านข้างมีการขยายจากตัวถังปกตินะครับทำให้ล้อเนี่ยกว้างขึ้นนะโดยความกว้างโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 82 มิลลิเมตรเลย การตกแต่งรอบคันจะมีชุดสเกิร์ตด้านข้างด้วย แล้วก็บันไดด้านข้างเนี่ยเวลาคุณเปิดประตูออกมานะครับก็จะกางออกมาเป็นแบบไฟฟ้าด้วย เป็นไงเจ๋งป่ะ แม้ว่าคันนี้จะไม่ได้เป็นรถยกสูงนะ แต่มีบันไดไฟฟ้าพับเก็บอัตโนมัติมาให้นะครับ ส่วนบริเวณหลังคาเนี่ยมีการตกแต่งสปอยเลอร์มาให้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยกันชนด้านหลังดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะ diffuser ก็มีการดีไซน์พิเศษตามสไตล์มอเตอร์สปอร์ตและที่สำคัญเลย จุดที่เด่นมากๆเลยคือตัว ducktail ให้มาจากโรงงานแถมรายละเอียดใน ducktail เนี่ยนะครับมีลวดลายที่เป็นเหมือนเขา แล้วก็มีโลโก้ของตัว Ford MSRT ด้วย อันเนี้ยจัดเต็มจริงๆ ไฟท้ายนะครับก็เป็นตัว LED ตามสไตล์ของ Ford เขา ซึ่งรุ่นนี้นะก็จะได้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยจัดเต็มเช่นเดียวกัน สิ่งที่มันโดดเด่นมากๆก่อนเราจะไปดูภายในกันนะครับคือล้อเนี่ยเป็นล้อลวดลายพิเศษ Diamond Cut ขนาด 21 นิ้วด้วย ซึ่งคุณจะได้ล้อลวดลายแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็ความสูงตัวถังรถเนี่ยเตี้ยลงมาประมาณ 40 มิลลิเมตร เปิดประตูออกมาผู้ชมภายในเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen Ford นะครับ จอแนวตั้งขนาด 12 นิ้วนะฮะรองรับ Sync 4A Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ ส่วนหน้าจอคนขับเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะเป็นดิจิตอลเต็มระบบ แล้วก็ชุดลำโพงใน6ตำแหน่งนะทีนี้เรามาดูการตกแต่งดีกว่า พวงมาลัยเป็นดีไซน์สปอร์ตตกแต่งด้วยแถบสีน้ำเงินที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะ bucket seat ดีไซน์พิเศษตามสไตล์ของตัว MSRT ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บสีฟ้าแล้วก็โลโก้ MSRT บริเวณพนักพิงศีรษะ เบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า 8 ทิศ ส่วนพรมปูพื้นเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ MSRT ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นตัวซิ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าระบบอำนวยความสะดวกขาดหายไปนะ รุ่นนี้มี Wireless Charge มาให้ กุญแจรีโมทอัจฉริยะ ปุ่ม Push Start มีมาให้ ระบบแอร์แยกโซนซ้ายขวาก็มีมาให้ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่อง USB ก็มีมาให้ นะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสมรรถนะกันดีกว่า นี่ก็คือพระเอกหลักนะฮะ รถยนต์ Ford Ranger MSRT เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องดีเซล V6 3.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ซึ่งอยู่ในตัว Ranger V6 นั่นเองนะ แต่เนี่ยมาอยู่ในตัวเตี้ย ก็น่าจะขับขี่ได้สนุกสนานนะครับ พละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 250 แรงม้าที่ 3,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร ซึ่งนี่ถือว่าเป็น best in class เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องดีเซล V6 ที่ขับแล้วเนี่ย เสียงดีเซลไม่ดัง โขกไม่ดังเลย แล้วก็เวลาขับเนี่ยเนียนเสียงเหมือนเครื่องเบนซินเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่จบเนาะ แรงดันในหัวฉีดเนี่ย 2,000 บาร์เลย แล้วก็แรงดันเทอร์โบชาร์จสูงสุดคือ 2.8 บาร์ ฝาสูบก็เป็นอลูมิเนียมด้วยเสื้อสูบรูปตัว V เนี่ยเป็นเหล็กหล่อแกรไฟต์ขั้นตอนเดียวนะ กระบอกสูบ 2 แถวจัดวางเข้าหากันที่ 60 องศา ก็ช่วยให้balance ตัวรถเนี่ย แล้วก็การขับขี่เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ส่วนระบบความปลอดภัยมาตรฐานนะครับ ได้มาครบเนาะ Airbag 7 ลูก ABS EBD เบรกมือไฟฟ้า ESP แล้วก็ระบบ Hill Assist นะฮะ Hill Descent Control เซนเซอร์ด้านหน้าด้านหลังครบทั้งหมด เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ชั้นสูงนะฮะ ก็คือตัว Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go มีมาให้ ไฟหน้าเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมการชนจากด้านหลัง Lane Departure Alert Blind Spot กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะฮะ แล้วก็ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ มีมาให้ครบทั้งหมด โอ้เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับกระบะเลสซิ่งที่ตกแต่งสปอร์ตมาจากโรงงานแถมได้เครื่อง V6 นะ 250 แรงม้า 600 นิวตันที่พูดตรงๆ เครื่องเนี้ยผมก็ชอบนะ เป็นดีเซลที่เสียงไม่ดัง แล้วก็สมรรถนะเนี่ยเรียกได้ว่าขับความเร็วสูงๆเนี่ยรอบยังต่ำอยู่เลย ทั้งหมดนี้จบในราคาค่าตัว 1,749,000 บาท แต่เน้นย้ำทีนึงว่าราคานี้นะครับ 200 คันแรกเท่านั้น รีบไปดูกันที่งาน Motor Expo Booth Ford ได้เลยนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกทั้งหมด 2 สี สีดำ Absolute Black แล้วก็ Command Grey ที่คุณดูในวิดีโอคลิปนี้นะถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ รายงานข่าวแบบไวๆ กระชับกระชับ แล้วก็ด่วนๆ แบบนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำรายงานข่าวแล้วก็คลิปต่อไปนะครับ หลักๆประมาณนี้นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันในงาน Motor Expo สิ้นเดือนนี้ครับผม